พญาอินทรี ไทยฮอนด้าฟุตบอลคลับ จากการรวมตัวของพนักงานบริษัทไทยฮอนด้าเมนูแฟคเจอริ่งจำกัด ในการส่งทีมฟุตบอลเข้าร่วมการแข่งขันชิงถ้วย ฟุตบอลอุตสาหกรรมสมุทรปราการเป็นครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้รวมตัวกัน จนเกิดทีมฟุตบอลในขณะนั้น ก่อนที่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จึงได้มีการจัดตั้งเป็นสโมสรไทยฮอนด้าฟุตบอลคลับอย่างเป็นทางการ โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือทำให้พนักงานเป็นหนึ่งเดียวกัน มีแนวคิดร่วมกัน โดยพัฒนาจากการแข่งขันกีฬาฟุตบอล พญาอินทรี คือตราสัญลักษณ์ประจำสโมสรไทยฮอนด้าฟุตบอลคลับ ที่เกิดจากการหลอมรวมกันของสัญลักษณ์วิงมาร์คที่หมายถึงแบรนด์ของ Honda และวิหกเพลิง ที่มีความหมายถึงพลังอันแกร่งกล้า เป็นอมตะนิรันดร ภายใต้หลักนิยาม The Power of Dreams นั่นคือนำเอาพลังแห่งความฝันเป็นที่ตั้ง เพื่อพาทีมไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จร่วมกัน โดยต้องก้าวไปด้วยความทะเยอทะยาน และกระฉับกระเฉงเสมอ ความเป็นหนึ่งเดียว บวกกับความมุ่งมั่นทุ่มเทของนักฟุตบอล และเหล่ากองเชียร์ของไทยฮอนด้าฟุตบอลคลับ สโมสรจึงก้าวไปถึงเป้าหมายในทุกฤดูกาลแข่งขัน และสามารถก้าวไปสู่จุดสูงสุดของวงการฟุตบอลไทย ในการเลื่อนชั้นขึ้นไปแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก่อนที่วิถีของฟุตบอลจะทำให้ไทยฮอนด้าฟุตบอลคลับต้องมารวบรวมความเป็นหนึ่งเดียว และความมุ่งมั่นกันอีกครั้ง ในฤดูกาลนี้ แชมป์ไทยลีกดิวิชั่น สอง โซนกรุงเทพเกิดจากความทุ่มเทของผู้เล่นทั้ง สิบเอ็ด คนในสนาม และกำลังใจที่มาจากเหล่า ที เอส สิบสอง ที่ได้รวมพลังกันเป็นหนึ่งเดียว ทำให้ไทยฮอนด้าฟุตบอลคลับ สามารถผ่านเข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนลีก ตลอด สิบ เกม พวกเรามีแต่ความมุ่งมั่น ตลอด เก้าสิบ นาที พวกเราไม่เคยยอมแพ้ และตลอดเวลาเรามุ่งไปหาฝันที่เราวางไว้ อันดับที่หนึ่ง รอบแชมเปี้ยนลีกในกลุ่ม บี คือรางวัลแห่งความมุ่งมั่น ทุ่มเทของพวกเราทุกๆคน และเป็นความสำเร็จในก้าวแรกที่ทำให้เราได้มุ่งไปสู่ฝันที่วางไว้ เราจะไม่หยุดเพียงแค่นี้ เราจะก้าวไปยืนบนลีกสูงสุดของเมืองไทยอีกครั้ง ด้วยใจที่มุ่งมั่นของพวกเราทุกคน เพราะเราคือ ไทยฮอนด้าฟุตบอลคลับ ทีมของเรา เราต้องเชียร์ ประตูสำคัญแห่งชัยชนะ ที่ทำให้เราไปถึงฝัน ในการก้าวสู่ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ ขอขอบคุณทุกเสียงเชียร์และทุกๆแรงใจ จากพวกเรา ไทยฮอนด้าฟุตบอลคลับ แล้วเราจะกลับมาสู้ไปพร้อมๆกันอีกครั้ง ในความท้าทายครั้งใหม่กับดิวิชั่นหนึ่งปี สองพันสิบห้า